สวัสดีค่ะพบครูพยอมนะคะใน Let's Speak English ฝึกภาษาอังกฤษให้พูดได้นะคะ วันนี้ครูพยอมก็มีหนึ่งคำศัพท์นะคะที่จะมาแบ่งปันนั่นก็คือคำว่า bear bear B E A R bear ที่แปลว่าหมีนี่แหละค่ะ แต่ว่ามันแปลว่าทนได้ด้วยนะ คลิปวิดีโอที่แล้วครูพยอมได้พูดถึงว่า please bear with me หรือ just bear with me please นะคะ ก็ช่วยรอฉันหน่อยหรือทนรอฉันนิดนึงนะคะ รอสักครู่นะคะ วันนี้มาขยายความคำว่า bear ต่อ bear มันแปลว่าทน มาดูตัวอย่างเลยดีกว่านะคะ ตัวอย่างเช่นเราบอกว่า um, I can't bear with him anymore ก็คือฉันทนกับเขาไม่ได้อีกต่อไปแล้วนะคะ <laughs> หรือ um, I can't bear with the heat. I can't bear with the heat. ฉันทนกับอากาศร้อนได้หรือทนกับความร้อนได้นะคะเอ่อหรือ I can't bear with a liar. I can't bear with a liar ก็คือฉันทนหรือฉันรับกับคนที่ชอบโกหกไม่ได้ liar แปลว่าคนโกหกหรือคนขี้โกหกนะคะ โอเคค่ะ ดังนั้นใช้คำว่า bear ที่แปลว่าหมีนะ <laughs> แปลว่าทนก็ได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นประโยชน์มาแบบสั้นๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ